ลองปิดกระจกวิ่งดู มึงเปิดกระจกวิ่งใช่ไหมลองปิดกระจกวิ่งดู 10.28
อีก2 จุด
เออ
10.28นะ
โห2 จุดเยอะเลย เอาอีกร้านหนึ่งว่าเวลาเท่าเดิมอ่ะ ลงได้อีกไหม
ขอเบิร์นนานๆนะพี่
อ๋อเมื่อกี้
เอาอีกวะ
จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยแต่เธอ คอยแต่เธอเท่านั้น จนถึงวันที่เธอมา
เกียร์ว่าง ลงเลยบอก2 จุด อาจจะลงเยอะ
ฝั่งนี้เหนียวกว่า
ฮะ
ฝั่งนี้เหนียวกว่า
คนเราก็มีผิดพลาดกันบ้างแหละ
ไปด้วย แต่ขอนั่งด้วยหน่อย
ฝั่งนี้เหนียวกว่าเยอะเลยกูอ่ะ
บอมันกินฟังเดียวคนมันต้องมาล่านอะไรวะ
เอา ทายคนเมากันนะ
ฮะ มึงเมาให้ไหมเพื่อน
อย่าทำหน้างั้นสิ
เปลี่ยนใจทันไหมนี่ใส่เข็มขัดแล้วนี่หว่า
ฮะ
ใส่เอวกันเนี่ย
คือลงซ้ำนี่วะ ลง2 จุดแม่นบ่
แลนไก่มันมาเร็วไงอันนี้มันไก่ดิ เราขี่ก็จะประมาณ10ต้นๆอย่างนี้แหละ ยังไง
เฮ้ยเอาไปก่อนแล้วกัน เราส่งเราไม่คือดอก
เบิ่งกับสีลมยิงละ
เข้าไปเลย
มันเปลี่ยนกันเฮ็ดเบรกหลังใหม่ให้มันอยู่กว่านี้
มันเบรกเดิมซ้ำนี่แหละ
เออพอถึงขัดสิเบิร์นยางแบบอยู่ก็มองมาเฮ็ดเบรกหลังใหม่ ว่าไงดอม ว่าไงดอม เอา ถามไอ้ดอมเนี่ยว่าไงดอม
ว่าไงดอมว่าไงดอม ดอมเจ้า
นายเจ็บนะดอม
ไป ตามตามไปเลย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  โอ้ตัดแบบไง120เลยบอก200 เมตรเลย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอยู่ โอ้120เลย200 เมตรขึ้นไปเลยวะ
มันน่าจะเร็วกว่านี้หรือต้นมันช้าว่าวะ
มันค่าฟรีไงเพื่อน เพื่อนต้อง ก็ขาดออกวะ
ขอคานเลยบ่
นี่ อันฟรีถิ่มไม่ใช่ตอนออกตัวเห็นบอก ไปอย่างเดียวเลย ดิ้นออกมันสีหน้าดิ้นขาดออก ชอบ ไปเลยไปเลยยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาสีรถสวนมา เห็นว่าไหนวะ ล็อกรอบต่ำลงสิมันสิอันนี้บ่
บ่ ทำก็ดีกว่า
ออกรอบต่ำกว่านี้มันจะสิบ่ฟรี ถนนบ่ดีเด้ ถ้าถนนมันเรียบมันก็ออกได้อะ
เดี๋ยวพักก่อน สายลั่นติดละ
มีวัดความร้อนอยู่
ฮะมี
ตัวใด
นั้น กอดเขา มันเก่าเอาจังใด